ก็บอลชาเลนจ์ครับรอบชิงนะครับบาร์เซโลนาชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ บาร์เซโลนาครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ครับถ้วยนะครับ เริ่มเกมกันแล้วนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์บอลก่อนครับลาฟินยาแย่งได้ครับจังหวะนี้ลาฟินยา ลาฟินยาไปแล้วครับลาฟินยาลาฟินยายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับบาร์เซโลนาขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ จากลาฟินยานะครับโอ้โห นำเร็วเลยนะครับนี่ครับ ยิงด้วยซ้ายครับลาฟินยา บอเด้ทุ่มมาจังหวะนี้ครับเลีโอเนลเมสซี่มงชนคานครับโอ้โห บาเด้ โรนัลด์อาราโค ให้กับเลีโอเนลเมสซี่ครับจังหวะนี้ ยังได้ครับนิโควิลเลียมนิโควิลเลียมล้มไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ เลีโอเนลเมสซี่ไม่เอาครับแล้วก็นิโควิลเลียมครับจังหวะนี้ไปแล้วครับหลุดแล้วครับนิโควิลเลียม นิโควิลเลียม เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับบาร์เซโลนาครับนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ครับนิโก้วิลเลียมครับ เรียบร้อย เออร์ลิงฮาแลนด์ครับจังหวะนี้ครับเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ตามมาแล้วครับตีไข่แตกครับ หนึ่งประตูต่อสองครับนี่ครับจากเออร์ลิงฮาแลนด์ครับพักอกแล้ว เรียบร้อยครับเออร์ลิงฮาแลนด์ คันจีครับ มาโมส กอร์ดิออครับ กอร์ดิออ เปิดมาจังหวะนี้ครับ คุณเด
นัชชาไปอุ่นเรื่องซอเหรอ
โรดิโกเดปอครับจังหวะนี้เปิดมานิโกวิลเลียมว่ายังไงครับเข้ามือ เปดี้ไปแล้วครับกระชากไปแล้วเปดี้ เปิดมาลูกนี้ลาฟินยาไม่ได้ครับ ลาฟินยา ให้กับเลโอเนลเมสซี่ครับเลโอเนลเมสซี่ลูกนี้ครับปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับเลโอเนลเมสซี่ครับ ลอง แล้วเป็นประตูเลยนะครับเลโอเนลเมสซี่ สามประตูต่อหนึ่งครับบาร์เซโลนานำแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ครับเลโอเนลเมสซี่ครับ ยิงด้วยซ้ายครับนี่ครับ ไปอีกแล้วครับเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่เลโอเนลเมสซี่ให้กับลาฟินยา ลาฟินยาครับลาฟินยาลูกนี้เรียบร้อยครับยิงด้วยขวาครับลาฟินยาครับ บาร์เซโลนาครับนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โห ลาฟินยาอีกแล้วแล้วก็จบเกมครับโอ้ยบาร์เซโลนาครับเอา คว้าแชมป์ครับ เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ คว้าแชมป์เลยครับ Global Challenge ครับ